มาลิกจอเราเปิดได้แล้ว ทีนี้เราดูได้เลยโอ้โห replay
เอาแล้วโอ้โหแล้วรีแพร์
บนอาคารปุ๊บเตะเสร็จปุ๊บมี replay ขึ้นแล้วทีนี้เราได้เห็นแล้ว
นี่เมื่อวานเขามีแต่ replay มีคนบอก replay ฉันดูหน่อยเขาว่า หัวจะปวด ทางด้านภรรยาครูโซโซอินยาสนะครับรีแพร์ สกิดเบอร์7แล้วก็บังฮาเล่สตาร์ทมือเบอร์1โอ้โห
นี่ครับ
ผู้นี่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะครับนี่บังฮาเล่สตาร์ทมือ
เสื้อเป็นของ
ใครก็ไม่รู้
กางเกง
ไม่รู้
ถุงเท้า
ไม่รู้
รองเท้า
บางอันนี้น่าจะเป็นยืมเข้ามาอีกทีหนึ่งไม่รู้เหมือนกันโอ้โหหัวจะปวด
นี่ครับ บังอะไรนะฮาเล่สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
เอาเลยครับแม่คู่นี้ก็ถือว่าสนุกเลยครับในรุ่น 35 บวกครับระหว่างออร์แกนิกครับ แล้วเจอกับทางนูรุดดีนเกาะ 30 ครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าทางด้านนูรุดดีนเบอร์30นี่จะหัวทิ่มหัวตำเหมือนกับครูฮัสซันหรือเปล่าแต่จากสถิตินะครับแข่ง40ครั้งนะครับหัวทิ่มไปแล้ว39ครั้งโอ้โหโดยประธานรอมฎอน
เอาละครับมาเป็นการเข้าความบอลครับของออร์แกนิกครับโดยหมายเลข 67 ครับบังตั้มและจังหวะนี้จ่ายมาให้หมายเลข111ครับอาซาแล้วลูกนี้ไหลมากับเพื่อนร่วมทีมกลับมาตั้งกันใหม่กันที่ผู้รักษาประตูครับหมายเลข 11 บุญเดริศแล้วก็จังหวะนี้มาที่บังตั้มแล้วก็จังหวะนี้เราจะยิงมาแม
โอ้โห่ แหมบังฮาเล่นี่ทำท่าเหมือนจะรับด้วยมือนะครับโอ้ยอย่าลืมนะครับโกหนูก็ไม่ใช้มือนะบังโอ้ยหัวจะปวดเหลือจะเชื่อลูกอยู่ทางด้านเบอร์30แหมแต่กระโดดสกัดตัดออกไม่ได้ของทางด้านเบอร์69ของทางด้านออแกนิกลูกอยู่ทางด้านเต๋าเบอร์11เบอร์11แล้วก็มองหาเพื่อนลูกชูลากลากเลื้อยไปเองเลื้อยซ้ายแหมเรียบร้อยเป็นไงบอกแล้วแหมจากสถิติ40แมตช์นี่ล้มไปแล้ว 39
เอาละครับ kick in เข้ามาครับของออร์แกนิคครับกลับมาตั้งที่อาสาครับอาสาได้บอลในวันนี้ยิงไกลๆมาติดบังโอ้โหเลสตาร์ทมือครับโอ้โหเขาก็ใช้ขาได้ดีนะ
นี่เขามีคู่ของหูเขาด้วยนะ
ใครครับ
อาดาฮาทาหน้าไม่ทาคอนะครับวันนี้ไม่มานะครับโอ้
และจังหวะนี้บุกมายิงมาครับแม่ก็ยังติดบังฮาเล่สตาร์ทมือ
แล้วมันไปไหนวันนี้อันดาฮาไปไหนครับนี่
เมื่อเช้ามาทักอยู่แล้วก็ไปหายไปเลยครับ
โอ้โห
ตอนนี้บังสมชายยกมาแม่บอลลูกนี้แรงออกหลังไปครับบังมาลิก
เติมเกมขึ้นมาใหม่ของทางด้านออแกนิกส่งมาทางเบอร์17เบอร์17ริมเส้นลำกลับซ้ายลำกลับซ้ายส่งมาทาง111แม่แล้วก็เฮ้ยเราจะไปจะกระสกัดออกไปเลยมันจะตึ๊บแม่ลูกจะทางเบอร์67ลูกแล้วก็ ยังอยู่นะครับลังยังอยู่เราตัดมาข้างหน้าเบอร์18แต่ว่าออกข้างสนามปลาย
kick in เข้ามาของออร์แกนิคครับมาตั้งให้กับหมายเลข11นะครับบุญจริตครับและจังหวะนี้ส่งมาครับศูนย์หน้าและตัวจากบังดอนสกัดไว้ได้ครับนี่ครับหมายเลข17ของทางออร์แกนิคนี่ก็คือบังริมครับบังริมจะได้ kick in เข้ามาบังริมโยกมาให้กับหมายเลข67บังตั้มและจังหวะนี้บังตั้มมารอจังหวะแม่ก็จะส่งให้อาซายิงครับแต่ไม่ได้
โอ้โหเล่นไว้มาของทางด้านเบอร์1นูรดินแม่แน่ลูกอยู่ทางด้านเบอร์29เบอร์29บางหว่าวส่งมาทางด้านกองกลางลงมาทางริมเส้นแล้วกลับซ้ายลำกลับซ้ายเดี๋ยวสกัดเหนื่อยหรือไง
ครับได้เป็นลูกอิงเข้ามาครับของออร์แกนิคครับอาซาครับส่งมาให้กับหมายเลข67บังตั้มบังตั้มให้บุญจริตครับบุญจริตส่งมาให้บังริมบังริมเล่นกับบังบุญจริตแล้วก็จังหวะนี้อาซามาครับบุญจริตแล้วจังหวะนี้ไม่ได้ยิงแล้วเป็นส่วนแล้วครับบังวาวบังวาวริมเส้นยิงก็ได้โอ้
เรียบร้อยโอ้ ยแล้วภาพซูมมาที่หน้าบางว่าวแล้วครับนี่โอ้ตึงเลย
ย นี่ซูมครับซูมซูมซูม
โอ้ตึงเลยครับซูโอ้ย
ซูม ซูมหน่อย
โอ้ย
แล้วก็ เดี๋ยวตาม
ตึงเลยนะครับโอ้โห
ดูนี่ซูมมาแล้ว
นี
เมียกรี
ครับซูมมา
่ซูม
ดจัด
แล้ว
ไปแล้วซูมไปแล้ว
เลย เอาเรียบร้อยโอ้
เฮ้ย โอ้ยหมายเลข17 ครับบังรีมครับแม่ยิงอย่างโคตรเร็ว
ย แม่งเอ้ย โอ้ ยมัว
โอ้ย
เลย
แต่ดึงนะครับโอ้ยมัวแต่ดึงหน้านะครับโอ้โหเรียบร้อยเลย
อะไรวะนั่น โอ้ดูแล้วดูภาพช้าเดี๋ยวดูภาพ replay นะเดี๋ยวดูภาพ replay โอ้โห้
โอ ยต้องตัดสองเพเลยนะอันนี้
โอ้โห แล้วก็มัวแต่ดึงหน้ากันดีใจกันนะโอ้โหเสียประตูเลยครับโอ้โหลูกนี้
โอ้มาแล้วภาพ replay โอ้โห มาแล้วฮะ นี่คุณวาวโอ้โหชิป
โอ
กำลังรอเดิน
แน่นอน
้ย
มารอเพื่อนยืนชม
เดินมาเลยรอเลยพักเดียวเสียประตู
โอ้ยเสมอกันเร็ว
เริ่มใหม่ของทางด้านนูรดินเบอร์30แหมโดนสกัดตัดบอลไม่ได้ผู้รักษาประตูออกกระดิกเบอร์17ตรงมาแล้วก็ยังไงมองหาเพื่อนริมเต้นมาทางกับขวาเบอร์11แล้วก็แหมโดนสกัดตัดออกไม่ได้ของทางด้านเบอร์30
เปลี่ยนสกอร์กัน ในข้างหลังลูกหยิบกดให้หน่อย เอาละครับเป็นลูกฟาวครับไม่บุญจริตครับหมายเลข11ครับแล้วไหลมาให้บังริมแล้วตรงนี้ติดบังรอมฎอนแล้วบังบุญจริตเลยจะส่งให้เพื่อนร่วมทีมแม่ก็ไม่ได้ครับแม่ลูกนี้บังตั้มไม่มีโอกาสได้ยิงจะเป็นลูกคิกอิงเข้ามาครับของทางนูรุดดิน30ครับสมชัยลงมาบังรอมฎอนกับตันรอมฎอนบังรอมฎอนบังรอมฎอนแม่บังรอมฎอน้เลี้ยงไปไหนแล้ว
โอ ยเกือบไปแล้วแม่ แหมลืมถอนเกียร์นะเมื่อกี้เล่นไวของทางด้านออแกนิกเบอร์111โยกมาทางด้านบุรุษประตูยังไงสกัดออกไม่ได้หรือเปล่าอยู่ทางด้านออแกนิกสกัดตัดออกไม่ได้ก็ได้ไป29แล้วก็แหม
เสมอกัน
ออกข้างสนามไป
อาจารย์ชี้ลูกนี้ครับเป็นลูก corner ครับของทางทีมออแกนิคครับบุญญาฤทธิ์ส่งกลับมาให้อาสายิงมาครับมาติดบังริมบังริมยิงมาแม่ลูกนี้ผ่านหน้าประตูไปอย่างน่าเสียดายครับ
ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ของทางด้านนูรุดดิน30 FC ตั้งโลกแล้วส่งมาทางด้านกองกลางกองกลางกองกลางแล้วก็ยังไงแม่จะลือแน่เรือคืนมาทางเบอร์30เบอร์30แล้วก็บัง เข้าทางข้างหลังนะครับเนี่ย ลูกนี้นะครับอย่าเข้าแรงนะเดี๋ยวลิสีดวงแตก
เอาละครับจังหวะนี้ครับยังไงครับแล้วก็โยกมามุงสะบัดมาแล้วลูกนี้ครับมาอาซามุงตั้งมาเข้าทางนูรุดดีนมาไปบังสมชายแล้วจังหวะนี้ยังไงครับแม่แล้วต่อไม้บังวาวต่อไม้บังรมดอนแล้วจังหวะนี้บังรมดอนต่อมาบังสมชายบังสมชายต่อมาแล้วติดบังอาซาได้บอลอาซาได้บอลจังหวะนี้มาส่งบังริมมาเลข17บังริมจะส่งให้คุณบุญจริตจะเจอบังวาวดักได้แล้วก็จะอะไรกับบังรมดอนแล้วบังรมมาแล้วก็บังวาวไม่ถึงครับโอ้
โอ้ลูกนี้แม่ดีว่าทางออแกนิกสกัดตัดออกไว้ได้นะครับลูกที่กินเข้ามาใหม่ของทางด้านนูรุดดีน
ย แม่สนามนี้บังวาวนี่โดดเด่นจริงๆเลยครับบังมาลิก
โอ้โห ภรรยามานี่ดึงหน้าดูเลยครับผมทางด้านเบอร์29นูรุดดีนตั้งเกมขึ้นมาใหม่ของทางด้านออแกนิกเบอร์11เบอร์11ริมเส้นมาทางด้านกับซ้ายแหม่ได้เบอร์30ตัดออกไว้ได้ของทางด้านบาดานดอน เทกินเข้ามาใหม่
เอาเลยครับ คิกอินเข้ามาบ้างครับแม่จังหวะนี้มาที่อาซานอาซานมาส่งมาที่บังบุญจริตบุญจริตมาแม่จะส่งให้กับหมายเลข17ก็ไม่ได้ครับสำหรับบังริม
โอ้โหเดี๋ยวเกมเข้ามาใหม่ของทางด้านนูรุดดินเกาะ30แหม่ส่งลูกอยู่ทางด้านเบอร์23แหมเลือจี้แล้วก็จี้จี้มาลูกยังอยู่ของด้านเบอร์29เบอร์29แล้วก็เบอร์17เบอร์17อากาดิกแหมตัดออกไว้ไม่ได้ลูกอยู่ทางด้านเบอร์7นูรุดดินนูรุดดินส่งมาทางเบอร์23เบอร์23เลื้อยเลื้อยจี้แล้วก็จี้จี้มาทางด้านเบอร์30เบอร์30ไขว้หลอก1 ที 2โอ้โห
เอาเลยครับแม่ทางนุรดีนได้คิกอินเข้ามาโดยบังโรมาดอนบังโรมาดอนได้มาไหลมากับบังมูฮัมหมัดซากิดแล้วมาตั้งกันใหม่ที่บังมัดบังมัดได้บอลจังหวะนี้แทงทะลุมาแล้วก็ติดแล้วก็ไปครับบังบุญจริตแล้วก็ปั่นโค้งมาแม่ออกหลังไปกับบังมาลิก
โอ้ เต๋าบอกว่าแหมขอโทษเพื่อนด้วยนะแหมจ่ายแรงไปหน่อยนะเล่นไวมาของทางด้านนูรุดดินเบอร์7แน่แล้วก็สับแม่ โอ้
โอ้เสียงกองเชียร์กรี๊ดกราด แล้วจังหวะนี้ครับมาบังเต่าครับมาเลยนี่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 ไงคอขาเข้ามาที่อาซาอาซาได้บอลจังหวะนี้ส่งให้กับบังเต่าควายมาแล้วจังหวะนี้ดีดมาให้บังริมแล้วแล้วจังหวะนี้บังตั้มแล้วจังหวะนี้มาอาซาขึ้นมาเองอาซาขึ้นมาดีดมาให้บังริมบังริมจะส่งให้บังตั้มแล้วลูกนี้ก็เดี๋ยวจะมูมาซากิดมูซากิดมูมาซากิดพาทัวแล้วก็ลูกนี้บังมาซากิดโดนแย่งแล้วจังหวะนี้บังมัดมามูซากิดแล้วบังมัดอีกที
ลูกอยู่ทางด้านผู้รักษาประตูมูฮัมหมัดซากิบเบอร์7เบอร์7มองเยาะมาส่งมาด้านกับขวาเบอร์29แหมโดนสกัดตัดออกหรือเปล่าลูกยังอยู่คืนมาไวๆของทางด้านเบอร์17แล้วก็ริมเส้นมาแหมแล้วก็โดนสกัดตัดออกก็ได้เบอร์7เบอร์7มูฮัมหมัดซากิดแล้วก็ส่งมาทางด้านกองกลางเบอร์7ของทางด้านออแกนิกสกัดตัดไว้ได้ลูกอยู่ทางด้านเบอร์11ของทางด้านออแกนิกออแกนิกกระจุกกระชากลากเลยมาเฮ้ยจี้มาเฮ้ยโอ้ยเต๋าเอ้ยแม่เดี๋ยวเรามาดูแล้วว่าเบอร์11เราจะเปลี่ยนตัวออกไปเติมหรือเปล่า
และลูกนี้ยิงมาครับแม่ทางนู้นก็ยังไม่ได้ครับมาตั้งกันใหม่บังมัดยิงมาอะไร
เอ้ยเรียบร้อยโอ้
โอ้
ย แม
แม่่ลูกนี้พลาดท่าเลยครับสำหรับหมายเลข111อาซาครับ
โอ
มันปิ้นเข้าไปเอ้งครับ
ย
อือหือแน่นอนจริง
หนีมาแล้วครับ 2-1ครับ
เล่นไวมาของทางด้านออแกนิกเบอร์17ริมเส้นมาทางด้านเบอร์7เบอร์7แล้วก็แม่ ออกหลังสนามไป
นี่ครับมา มา
โอ้โหภาพช้ามาแล้วดูบังว่าวยิงดูบังว่าวยิงหน่อย
ตุ๊ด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 
เอ้ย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 
ตุ๊ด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 มา
โอ้โห
เอาครับมีการเป็นตัวครับส่งบังไม้ลงมาครับแม่เดี๋ยวเราดูครับว่าจะเป็นยังไงครับการแก้เกมของทางออแกนิกครับออแกนิกมาจะมาเลขที่17ครับบังริมมาที่อาซา หลอกมาเข้าทางบังไม้แล้วลูกนี้ปล่อยบอลออกข้างสนามไปครับ ทางนูรุดดีน30ได้ kick in มาครับมีการแฉลบบอลในจังหวะสุดท้ายครับมาแล้วก็บังมุฮัมมัดซากิดมาที่บังมัดครับบังมัดได้บอลในจังหวะนี้บังมัดสับมาที่มุฮัมมัดซากิดมุฮัมมัดซากิดส่งให้กับบังวาวมาแล้วก็มุฮัมมัดซากิดก็พลาดแล้วก็บังมาลิก
ลูกอยู่ทางด้านแล้วเบอร์17ของออแกนิกแม่ลูกแล้วก็อยู่ที่เบอร์11ซ้ายไล่ถูกแม่โดนสกัดตัดออกไว้ได้ของหลังสนาม
เอาละครับลูกนี้มาครับเป็นลูก corner ครับของทางทีมแกนิกบังไม
เอ้ย้เจ็บโอ้โหลูกยังอยู่ทางด้านบังมัดเลื้อยมาแล้วก็จี้จี้แล้วก็จี้จี้มาทางด้านกองกลางกองกลางโอ้โห
โอ้ย
แม่ เบอร์11กับเบอร์29นี่มันมีความในใจอะไรกันหรือเปล่านะครับแม่ผมรู้นะครับประวัติสองคนนี้นะครับ ที่มาของออแกนิกโอ้ยเหลือจะเชื่อ
และจังหวะนี้ก็แม่พี่เต๋าครับส่งมาให้กับบังริมแล้วจังหวะนี้แล้วก็โยกมากับบังอาซาแล้วก็แทงมาให้บังเต๋าแล้วบังเต๋าแล้วโดนพลาดแล้วบังอาซากิดเหยียบมาแล้วจังหวะนี้มาบังไม้มาไม้นี่ครับมาบอลเอาไม้แล้วก็ตรงนี้ยังไงครับโอ้โหแล้วจะบอลมาที่ริมเส้นยกกระดกมาแล้วถึงกัปตันโรเบิร์ตตองส้นโอ้แล้วเอาแล้วเตะอัดริมลงไปรับ 1 2 3 4 5 6
เอ้ยจะเอ้ย แม่บอลหาย เอาเฮ้ย โอ้ ยโอ้โห replay replay ต้องเข้า replay ต้องเข้า
7 8 9 10ไปครับ
replay ต้องเข้า โอ้โห หมดเวลาการแข่งขันโอ้โห
ไปเลยครับ
แล้วก็ตัดมาที่ replay นะครับอาจารย์
ผมก็อยากจะเรียกแพทย์สนามแต่อันนี้ไม่ต้องครับ
โอ้
โอ้โหได้เห็นแพทย์สนามแล้วก็
โหดู replay ดู replay อะ
ลูกบังดอนเคาะเบาๆมาแล้วก็ผู้รักษาประตูสกัดโอ
โอ้ยป๊าบโอ้ยมา ป๊าบโอ้โห
้ ยเต็มลังเลยเต็มลังไข่เลยทีนี้ โอ้ยแม
โอ้ยลูกนี้เราก็จะเรียก
่ นี่เคาะมาเสร็จปุ๊บ มาบก็ให้โอ้โหเต็มรังไข่เลยโอ้โห
ป้า โอ้ยแม่ลูกนี้นี่เราจะเรียกแพทย์ก็ไม่ได้นะ
หัวจะปวด โอ้
ไม่
โห
ได้ครับ
แม่ แล้วว่าเรียกแพทย์ก็ต้องพกตะเกียบเข้ามาเขี่ยไข่ ลำบากอีกที่นี่
เอ้ย
โอ้
โอ
โห
้ ย แม่
แม่ถ้าเรียกแพทย์แพทย์บอกว่าขอสเปรย์ฉีดเลยเขาว่า ยังไม่เลิกเลยเบอร์17บอกโอ้โหกูนี่ทรมานน่าดูเลย
โอ้โห
โอ้โหแล้วเต็มรังไข่เลยนะครับเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นเลยนะครับแม่
แม่บางเด็กขออีกทีก่อนแล้วขอรีเพย์อีกทีได้ไหมแม่
โอ้โห แม่
เอาอีกทีบางเด็กแม่มันไม่ชัดเจน
แล้วกลับเอาไปตัดนะโอ้โห หัวจะปวด
นี่มาอีกแล้วมาลิกมาอีกแล้วไอ้ดูเยชัดเจนมันเป็นไง
อย่างอีกแล้วโอ้โหบังดอนตอกส้นมาผู้รักษาประตูเขี่ยมาบเข้าให้โอ้โห
ป้าบ ป๊าบป้าบ โอ้ยโอ
แม่เต็ม้รังไข่แล้วที่นี่
ย โอ้ย
โอ
โอ้โห้
ยขอ
โอ้ย
งอก
ช้ากว่านี้
โอ้โหดูท่า
ยอกครับ
นี่โอ้ยงอเป็นกุ้งเลยนี่แล้วก็ประธานดอนไปนอนอะไรกับเขา
จุก โอ้โหดูจานดอนไปทับอีก
แล้วบางนอนไปนอนอะไรกับเขาน่ะโอ้
โอ้โห
ยแม่ ขอเกี่ยวไปด้วยนะครับแม่
โอ้โห
กลัว
ไปดูในไลฟ์สดได้เลยท่านไปคอปกันเองเลย
โอ้โหหัวจะปวดเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นคู่ที่หนักแน่นนะครับโอ้โหหนักใจเหลือเกิน
เอาเลยครับมาเกมในครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มครับแล้วก็ให้บังริมไปพักก่อนครับแล้วก็ส่งบังไม้ลงมาบังตั้มลงมาอาซานลงมา
โอ้โห
และอีกหนึ่งท่านครับบังเต๋าครับ
นี่เต๋านะครับเมื่อกี้หลังจากที่หมดเวลาครึ่งแรกนะครับแหมลงไปเติมนะเดี๋ยวดูว่าจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับตัดมาทางด้านนูรุดดินเบอร์7โยกมาทางด้านแหมตัดมาทางด้านออแกนิกเอาแล้วประธานดอนเริ่มเครียดแล้วหลังจากที่สกอร์นำอยู่2-1จะไปเครียดอะไรวะเนี่ยหัวจะปวดเลยเฮ้ย
เอาละครับลูกจะเบิร์จะประตูของออร์แกนิกครับมาไหลมาแล้วมงซากิดดักได้กลับมาตั้งที่กลับมาบังมัดแล้วก็ไหลมาให้กับทาง
หาดิ
ฮาดิษกลับมาตั้งที่บังมัดบังมัดยังไงครับบังมัดพามาบังมัดส่งให้มซากิดโยกมาโยกก็โยกโยกแล้วก็โยกโยกหลอกมาให้กับมาหาแล้วก็ฮาดิษจะส่งให้กับเพื่อนร่วมทีมก็ตีดบังมัดแล้วกลับมาตั้งกันใหม่แล้วครับ
ลูกอยู่ทางด้านฮาดิสแล้วก็แหมก็จุดแรกลากเลยมาส่งข้ามมาทางด้านมูฮัมหมัดซากิดเบอร์7เบอร์7ส่งให้บังมัดบังมัดแล้วก็โดนสกัดตัดมาได้แล้วก็ได้ฮาดิสฮาดิสแล้วก็แหมเต๋าตัดบอลไม่ได้ลูกยังอยู่ทางด้านนูเดนแล้วก็เรียบร้อยโอ้ยแหม
ใครครับคนนี้
ตั้นซ้ายตลอดการ
ดันซ้าย สกอร์เปลี่ยน
ออตะกอ โอ้ไม่ได้เลยนะครับแม่นานๆจะชนะทีนะครับโอ้ยหัวจะปวด
เอาครับเวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทหารแล้วก็จังหวะนี้ขึ้นมาแต่บางมัดแน่หลอกสวยครับและจะเป็นลูกเปิดเกมมาของนุริน30ครับไม่ยังเวลาไม่เยอะครับนะดูอาร์กานิจะแก้ยังไงมาที่มุฮัมมัดซากิดมุฮัมมัดซากิดได้บอลมาแล้วก็ตีบอลมาที่บางมัดบางมัดได้บอลจังหวะนี้ไหลมาให้ฮาแล้วก็ฮาดิดมาจะแล้วเจ้าเติ้ลมาก็ไปรอจากแถว2แล้วจังหวะนี้ยิงมาติดแล้วต้องเคลียร์มาอาซาแล้วจังหวะนี้เคลียร์ออกมาก็ไม่พ้นเขตอันตรายแล้วมาฮาดิดแล้วก็ที่มุฮัมมัดซากิดไม่ทันครับ
แหม ไปไกลไม่ทันนะครับเลยลูกเลยออกข้างสนามไปแล้วก็ตั้งเป็นลูก kick in เข้ามาใหม่ของทางด้านออแกนิกส่งมาทางด้านเบอร์67แล้วก็ส่งมาทางเบอร์7ตัดบอลไม่ได้ของทางด้าน52เบอร์52เบอร์44หาที่ส่งคืนมาทางด้านมูฮัมหมัดซากิดส่งคืนมาทางผู้รักษาประตูมอฮาจี้แล้วก็จี้ตัดบอลมาได้เต่าแล้วก็สับเรียบแม่ยังติดคานอยู่ในลูกเล่นไวของทางด้านนูรุดดินส่งมาให้ใครไม่ส่งส่งให้ตั้นตั้นก็ปล่อยออกข้างสนามไป
เอากลับมาเล่นกันต่อสำหรับออร์แกนิกมาที่เจ้าเต๋าเต๋าได้บอลในจังหวะนี้ยังไงครับจับบอลดึงรอและจังหวะนี้ก็ส่งมาที่เจ้าตั้มตั้มได้บอลในจังหวะนี้ยิงมาก็ยังไม่ผ่านแล้วบอลยังไม่ออกมาที่เจ้าเต๋าปล่อยบอลออกข้างสนามไป
เล่นไวของทางด้านออร์แกนิกเบอร์111แม่แล้วก็ลูกกระชากากหลูมาทางด้านเบอร์23บังมัดส่งให้ได้แล้วลูกสกัดตัดออกมาได้ว่าได้ของทางด้านออร์แกนิกเบอร์67โยข้ามาแหมแล้วก็ส่งมาสกัดตัดออกหลังสนามไป
และจะเป็นลูก corner ครับของทางทีมออร์แกนิกครับ
มาลิกสกอร์ผิดด้านผิดข้างว่าสกอร์
ใช่
เอาแล้วก็ไปจังหวะนี้บอลมาถ้าเจ้าเต๋าเต๋ามาเต๋ามาเต๋าพามาเต๋าพามาเต๋าโยกมาเต๋ากำลังหลบมาแล้วลูกนี้เต๋าทำแหมโดนข้างสกัดออกไปกลับมาตั้งกันใหม่ครับที่อ้าว
นานๆจะชนะที
ไม่พี่ไม้กำลังจะเปลี่ยนแล้วแม่จังหวะนี้ครับยกประโยชน์ให้ทางกนูรุดดีนได้บอลกับมูฮัมหมัดซากิดครับมูฮัมหมัดซากิดส่งไม้กับยังครับพาทัวร์มาก่อนพาเขาเดินมาแล้วก็จ่ายมาให้หาแล้วก็ฮาดิดมาแล้วก็จี้มาแล้วจากนี้ฮาดิดมากับตั้งกันที่มูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดกลับมาที่บังมัดครับบังลิก
ลูกอยู่ทางด้านตั้น52 52มาริมเส้นมาแล้วก็จี้แล้วก็จี้ส่งมาทางกองกลางเบอร์44ส่ง44ส่งมาได้ลูกสาประตูริมเส้นมาทางด้านมูฮัมหมัดซากิดคืนมาทางด้านเบอร์23เบอร์23ของทางด้านนูรุดดีนแหม่แล้วก็กระชากลากเลื้อยมาทางด้านเบอร์7เบอร์7แล้วก็แหม่ลองใส่ขวาดูแต่ก็ติดตาผู้เล่นของทางด้านนูแอลกาดิก
ครับเล่นสั้นๆมาครับนี่เจ้าตันครับแล้วก็ไหลมาจังหวะนี้ฮาดิดแล้วก็ไม่ได้ยิงและลูกนี้ส่งมาเจ้าตันนะแม่ซ้ายตลอดกาลและจังหวะนี้ยังไงล้อหลอกมาออกข้างสนามไป
ทริกอินเข้ามาใหม่ของทางด้านเบอร์52ก็จะกระชากลากเลื้อยมาออร์แกนิกแหมเกือบโดนลงโทษจากของทางด้านออร์แกนิกแล้วก็ลูกโยกมาของทางด้านเบอร์14อาดิตเนี่ยควายหลอกไปหนึ่งดอกแล้วก็บอกว่ารักกันลูกอยู่ทางด้านเบอร์43 44แล้วก็ลูกยังไงแม่โดนสกัดตัดไม่ได้ของทางด้านออร์แกนิกเบอร์17คืนตีขึ้นมาใหม่ของทางด้านออร์แกนิกแหม่เดี๋ยวก็โดนสกัดไว้ทางด้านเบอร์7ออร์แกนิกโอ
อะโดย้
ย แม่เกือบไปแล้วอาดาฮานะครับแหมไม่ได้ดูลายเลย นู่นอาดาฮาทาหน้าไม่ทาคอนะครับแม่ โน่นอันดาฮานาไปทาคอยืนอยู่เนี่ยไม่ได้ดูกลุ่มเลยเขาแข่งกันเนี่ย
เอาเราไปดูจังหวะนี้ครับแม่ลูกคอนเนอร์ครับอาซาครับแข่ง ออแกนิคครับเป็นผู้โยนมาแล้วตรงนี้เจ้าเต๋าหลอกมาบังรีมานั่นแล้วครับเข้าหลังคาไม้แตก เล่นเกมเร็วๆนะครับมาแล้วฮาราคาดิดขึ้นมาในจังหวะนี้โยกก็โยกมาฮาดิดหักข้อไม้ก็มูฮัมหมัดสากิดหลอกมาที่ฮาดิดลงมาให้กอซันสมชายแล้วก็จังหวะนี้ลงเสาสองมายิงเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โหนำห่างออกไปนะครับด้วยสกอร์4-1
โอ้โหวันนี้ครับนูรุดดีนมาสวยเลยครับ แล้วก็ลุยกันต่อมาที่อาสาครับยิงมาไม่ลูกนี้ก็เหินข้ามคานออกไปเล่นเร็วๆครับบังมัดมาส่งมาที่บังมูฮัมหมัดสกิดมูฮัมหมัดสกิดได้บอลคืนที่บังมัดบังมัดมาแล้วก็ยกชิมาบังสมชายบังสมชายมีตัววิ่งอ้อมมาบังสมชายพามาแล้วก็ส่งมาหาดิแล้วก็โดนตัดมาได้หาซะแล้วก็ไม่มีตัวมาเติมครับแล้วเกมสวนกลับมาบ้างของนูริน30มาแล้วจังหวะนี้มาทางกับซ้ายที่บังสมชายบังสมชายขึ้นครับซ้ายยิงมาก็ยังติดมาบังริมครับ
เดี๋ยวก็จะอีกกินเข้ามาใหม่ของทางด้านเบอร์7นูรุดดินยกแค่มาทางด้านเบอร์23นูรุดดินนูรุดดินเรือจี้จี้จี้ตัดไว้ได้ของทางด้านออร์แกนิกเบอร์11เบอร์11ส่งให้111 111ส่งให้ได้เบอร์67แล้วก็ริมเส้นมาแหมโดนสกัดตัดไม่ได้ว่าลูกยังอยู่ลูกยังอยู่ทางด้านออร์แกนิกแล้วก็ยกแหมสกัดตัดออกไว้ได้เล่นไวของทางด้านนูรุดดินเบอร์18เบอร์18แล้วก็ยังไงยกข้ามมาทางด้านเบอร์7เบอร์กับเบอร์7เบอร์กับเบอร์7แล้วก็ส่งคืนมาทางเบอร์18แล้วก็ยกมาลูกยังอยู่ของทางด้านนูรุดดินเบอร์7แหมเกือบเป็นประตูแล้วลูกมัวมาสกิดลูกอยู่ทางด้านมัวมาสกิดส่งมาทางด้านบังเหวาบังเหวาเบอร์29ส่งมาทางด้านกองกลางเบอร์23เบอร์23มองหาเพื่อนเลาะช่องมาแหมแต่ก็โดนสกัดตัดไม่ได้ลูกอยู่ทางด้านออร์แกนิกเบอร์11เบอร์แล้วก็เบอร์11เต๋าแล้วก็เต๋าเต๋าสมชายแม่ ลูกนี้
เอาเลยครับมาครับเป็นลูกเปิดมาของนูรุดดีนครับ จากประตูครับหมายเลข7ไหลสั้นสมชายก็มาที่มามูฮัมหมัดซากิดส่งมาให้เราบังวาวบังวาวมาแล้วก็2-1และจังหวะนี้มาแล้วหมายเลข23บังมัดเลือกยิงโอ้ย เอาเลยครับมาครับมาจังหวะ corner แล้วก็มูฮัมหมัดซากิดยิงก็ยังติดบังริมอีกครับยังเป็นลูก corner ต่อเนื่องแล้วดูต่อไปครับจะได้ไม่ได้ใครจะยิงบังวาวล้ออยู่ไม่ได้เหมือนกันแล้วจังหวะนี้ส่วนกับอาซาไต่รอดมามูฮัมหมัดซากิดแยกกลับมาแล้วจังหวะนี้ยกมาบังมัดเจ้าซองยิงโอ้โหก็ยังติดบังริมอีกครับบังมาลิก
ทริกินเข้ามาใหม่ของทางด้านบังมัดนะครับโยข้ามมาทางด้านกับบังสมชายบังสมชายเบอร์18มองหาเพื่อนริมเส้นมาทางด้านกับซ้ายลามกับซ้ายเบิงหว่าวบังหว่าวเบอร์29แล้วก็ไขว้หลอกก็ถูกทางเราแล้วเรียบร้อย
เอาแล้
จี้แล้วก็จี้จี้มาแล้วเบอร์101โอ้โหโดนสกัดไว้ได้ของทางด้านนูรุดดินแล้วก็ใส่ซ้ายโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห
ว เรียบร้อย ไล่มาแล้วครับ2-4ครับโดยเบอร์11บังเต๋าครับ
เอาละครับแล้วมาดูว่าทางด้านออแกนิกนี่จะ ทำประตูได้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ทางด้านนูรุดดีนก็ทำท่าจะตีออกห่างไปอยู่เรื่อยๆลูกอยู่ทางด้านบังมัดเบอร์23แล้วก็จี้มาทางด้านกับซ้ายโดนสกัดตัดบอลไม่ได้แล้วก็ยังไปได้อยู่ทางด้านเบอร์23แล้วก็เรียบโอ้โห แม่หัวจะปวดเหลือจะเชื่อ
ลงนี้ครับทำมาสวยเลยครับลุยกันต่อครับอาซาได้บอลอาซาได้บอลมาไม่เราส่งก็ส่งมาให้กับเจ้าเต่าแล้วก็เกือบจัดได้แล้วเจ้าเต่าจี้แล้วก็เลี้ยงมาแล้วก็ส่งมาให้เจ้าไม้แล้วก็ลูกนี้เจ้าไม้โอ้เลย
ไอ้เจ้โอ้โหเกือบไปแล้ว
ลูกนี้ข้ามออกไปครับ เราจะไปลูกคอนเนอร์ไหลมาของออแกนิกอาซายิงมาแล้วก็เอ็มโตบังวาวยกกระดกบังวาวยิงกระโด
เรียบร้อยโอ้ยลูกนี้สวยเลยนะแหม
ย แม่ วันนี้ครับบังวาวครับบอกได้เลยว่าหล่อมากครับ
โอ้โห เดี๋ยวบางวาวนี่เชื่อได้เลยว่ามันจะต้องไปตัดคลิปลงกลุ่มแน่นอนวันนี้ขออนุญาตปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับ
มีแน่นอนครับคนนี้ไม่ต้องห่วง แล้วจังหวะนี้ลุยกันต่อทองครับแล้วจังหวะนี้มาลุยกันต่อบังมัดส่งไปหมดสกิดมาที่ประจันสมชายแล้วก็ตรงนี้ไหลมาบังเมาแฮตทริกแฮตทริกแฮตทริกไม่ได้แล้วก็ม้วนกลับมาก็บังลิก
<laughs> วันนี้ว่าวร่างทอง
โอ้โหแหมพอบอกว่ามีไลฟ์สดนี่ว่าวล่างทองเลยนะครับปกติเล่นเป็นเลนเลยเละ
เราก็มาดูกันต่อครับแม่บางสมชายเดี๋ยวดูเขายิงแฮตทริกได้แล้วจังหวะนี้เพื่อนเติมมาแต่งหลอกโอ้โหดูครับนี่วันนี้เขาเล่นมั่นใจ
ลูกดูแต่
โอ้
จริงๆครับ
โหวันนี้เขาหล่อนะ
หล่อจริงๆครับ
เล่นไวมาอยู่ทางด้านเบอร์18เบอร์18ส่งมาเบอร์23เบอร์23ก็จุดทางล่างเรือมาทางด้านกองกลางแหมกระโดดออกข้างสนามไป
บางว่าวนี่เตะที่ขาแล้วก็ทำไมนะมาลิก
ครับผม
เตะที่ขาแล้วทำไม
ตึงที่หน้านะครับโอ้โห
ตึงที่หน้า
โยกข้ามมาของทางด้านนูรุดดินก่อน 30แล้วก็จ่ายบอลพ็ลาดเรียบร้อยเลยโอ้โห
เอาแล้วก โอ้ยเอายังมีเวลาอยู่ครับ 5-3 ครับ
ลูกนี้เอาแล้ว 5-3แล้วเหลืออีก2ลูกนะครับ
แล้วจะ5-4มาแล้วเดี๋ยวแนวสนุกก็เลยครับแบบนี้
ออแกนิกดูท่าจะไม่ยอมนะครับหลังจากที่เติมควันมาในครึ่งเวลาหลังเนี่ย เอาแล้วอาทิตย์ไหวขึ้นมาของทางด้านออแกนิกเบอร์11ไอ้เต๋าส่งมาได้นะครับ กราบขวาแล้วก็ยังไงได้หรือเปล่าได้แล้วโอ้โหเกือบไปแล้ว
แม่ช่วยกันป้องกันไว้ดีครับสำหรับนูรุดดิน30ครับดูว่าจะเสียสมาธิในช่วงท้ายๆไหมแล้วจังหวะนี้ไหลมาเจ้าเต๋ายิงมาแล้วก็ดีดกลับมาที่บังริมได้บอลจังหวะนี้มายกปั่นโค้งมาออกหลังไปครับแล้วก็
โอ้โหหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับเป็นทีมนูรุดดีนนะครับชนะไปด้วยสกอร์5-3โอ้
หมดเวลาครับผม
โอเคครับ
โห หลังจากที่แข่งมา5แมตช์นะครับเพิ่งจะมาชนะแมตช์นี้นะครับโอ้โหทางด้านทีมงานนูรุดดีนหัวจะปวด
โอเค โอเคครับมอบรางวัลครับมอบรางวัลครับคุณอับดุลลอฮ์ครับคุณอับดุลลอฮ์เป็นเกียรติมอบรางวัลหน่อยฮะอับดุลลอฮ์แหละแกแหละ
โอ้โหประธานอับดุลล้อมอบถ้วย
ประธานอับดุลลอฮ์ประธานอับดุลลอฮ์